ฮาลันด์ฤดูกาลนี้ต่างกับฤดูกาลแรกที่เขามาแมนซิตี้ยังไงบ้างครับ
ปีแรกเนี่ยเพียวมากครับเออร์ลิง บราฮาแลนด์คือเป็นปีศาจในกรอบเขตโทษนะครับพร้อมโจมตีทุกรูปแบบยิงได้หมดมีพละกำลังแข็งแกร่งแรงปะทะดีนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยผมว่ามันมันผ่านการการตกผลึกอะไรบางอย่างนะความคมยังคงอยู่ครับ สัญชาตญาณในการจบสกอร์เนี่ยเราไม่ต้องมีข้อสงสัยอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ผมว่าเออร์ลิง บราฮาแลนด์เข้าใจในการเล่นเป็นทีมมากขึ้นเริ่มเข้าใจแล้วว่าลงมาจังหวะไหน play นี้ต้องทำอะไรเฮ้ยวิ่งฉีกได้เฮ้ยวิ่งดึงตัวประกบได้ลงมาแบบปะทะตรงกลางสนามอะไรก็ยังมีพาบอลกระชากขึ้นไปเองได้เพราะฉะนั้นถ้าถามความแตกต่างก็คือ การมีส่วนร่วมกับทีมครับมันดูดีขึ้นและเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นได้มากกว่านี้แต่ก็ยังคง คุณสมบัติหลักก็คือความคมในการจบสกอร์ได้ดีเหมือนเดิมครับ
การเล่นของฮาลันด์ปีแรกกับปีนี้ผมคิดว่าเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมากขึ้น บทบาทต่อเกมของเขาในแมนซิตี้ปีนี้มันเยอะมากๆเพราะว่าเราจะเห็นว่าแมนซิตี้อ่ะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ประตูที่ทำได้อ่ะมาจากฮาลันด์ผมจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่เยอะมากๆนะครับเขาดูจะมีส่วนในการลงมาเก็บบอลในการดึงตัวประกบสิ่งเหล่านี้ผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นกว่าในปีแรกที่เขาย้ายมานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ ความเฉียบคมในการจบสกอร์นะครับยังยังเฉียบขาดยังดุดันยังอันตรายเหมือนเดิมครับแฟนๆของ Footballista นะครับในหัวข้อที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมตรงไหนนะครับก็ใส่เข้ามาได้เลยนะครับเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่า Footballista นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเป็นเรื่องของความคิดเห็นสำหรับคนที่บ้าคลั่งแล้วก็รักฟุตบอลครับ